ขนาดไหน มากเท่าไร สยามมาดีนะ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนก็หมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย นกอ้วนทอดวันนี้นะ ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นเหตุให้มันผิดหวังทำให้มันกี่ครั้งทำให้ตกมั่นใจ ฉันรัก เราไม่ขอได้ไหม ร้องผิดเลยโอ้ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนหมดใจและถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากตัวเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อย คอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอและจะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย อย่าโปรดได้ทำร้ายกันเลยเนี่ยตอนเนี้ยอย่าทำร้ายกันเลยเนี่ย โอ้ อาจารย์เฉย ไม่เนียนขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะคุณนกอ้วน คนสองน่ารักอุ้ย มันปูข้างมันปูข้างขาเหรอเอ๊ะอะไรคือมันปูข้างขา เราไม่ทำร้ายคุณซีหรอก ไม่เนียนอะไรคือไม่เนียนสวัสดีครับเชฟ ทานาซุมิสวัสดีนะ เปล่าคุณ เปล่าคุณพูดเป็นเอกลักษณ์ไง อ่าคุณสยามเหรอ เอาเพลงอะไรดีนะ